ทวดตาโหนกับทวดตาม้อย มาคอยแลคอยลองคอยตามไป ทวดทองทวดแดงทวดโพธิ์คอใหญ่ ทวดบองนั้นชายลูกไหว้เชิญ ก็ยอไหว้พ่อจา ยอไหว้จาดำพ่อหาญกล้า ทั้งอย่างรักใจจานก็ดำเนิน อีกท้าวพังการผู้บาน สรรเสริญก็เชิญเฮินเข้าโรงด้วยฤทธี กาดไปถึงศักดิ์สิทธิ์ตะวันตก ตาขุนโลกต้นเจียกเรียกหัตถี ทวดเหนือทวดนางมารับจุลี ตั้งนางสีดอกไม้ทวดสมภาร กาดถึงทวดพลและตาพันอิน ขอให้ยินคำลูกประกาศกัน กาดถึงแม่เป็นนางแทนนุ่งคราน ให้ทรงญาณแลชูทูปิลม ยอไหว้ศักดิ์สิทธิ์เหนือนอกบัวใหญ่ ท้าวทวดมหาชัยไพรอาสม ไหว้ตาสำรุดผ้าแดงตากลม มานั่งชมลูกไหว้ในพิธี ไหว้ทวดพรหมโลกเจ้าผู้ทรงผ้าคุณพนมพรหมาอินคีรี แม่ทวดเขาคุณนวลนาทิถีโปรดยินดีไหว้พรแก่ลูกยาย กาดถึงศักดิ์สิทธิ์ในควายตาลามารักษาแวดล้อมตั้งว่าทราย ทวดเกลียบทวดกัด และตั้งทวดกลาย ทวดตุ่มปังยอไหว้พระสุภัทรา กาดทวดขี้เหล็กและทวดโครงทอง มาให้ทองโลกีเป็นหนักหนา ทวดเจ้านาคนอกเจ้านายนอกนา อีกเจ้าชายโมคคัลลามาในการ อาราธท้าวทวดฝ่ายนอกพิธรรมมาประจำในโรงพิธีศาล ทวดคริสทวดปูนผู้กล่าวโบราณ อีกทวดตาหมื่นเฮ็ดเพชรขุนพัน กาดทวดกรุงนางกับทวดกรุงจริง ไหว้เจ้าลิงโหนมารไพรพฤกษ์สัน เจ้าทวดยอดเมืองพฤกษเทวัน ก็เชิญกันลำดับถัดเข้ามา กาดถึงศักดิ์สิทธิ์ในแดนสิชลให้ลัดล้นตามข้าเรียกไหว้หา กาดตาไข่ดำแม่ทวดเขาคา ทั้งพ่อตาสำรุดตาปูเสื่อ ลูกยอมกาด ลูกยอมกาดถึงทวดเตียงหักเหล็ก ตั้งตาไข่เด็กวัดมาเอื้อเฟื้อ เข้าตรงเข้าเหล็กเข้ามาจุนเจือ มาช่วยเหลือตัวข้าอย่ามีปาน ตั้งทวดม่วงทองและทวดควายเตี้ย อย่าให้เสีย อย่าให้ตกต้องเสียกัน ทวดขุนทะเลผู้ทรงใจชาญ ตาปะขาวเออนานเข้าพิธี กาดจบศักดิ์สิทธิ์ในแดนตะนอม ลูกขอยอ ลูกขอยอมยอไหว้พระเกศี พ่อตาปุระพระสงฆ์ราเทวี ตั้งยังมีตาทวดบนเขาปนา พ่อตาบางคู